โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับวันนี้ผมก็จะตกปลานะฮะบอกเลยใหม่นี่ก็ใหม่ตะเกียบนะฮะน้ำโคตรแห้งดูเลยครับวันนี้น้ำแห้งมากน้ำแห้งมากเลยวันนี้มาสองคนนะฮะก็วันนี้ผมมาใช้เหยื่อปลาทูนะฮะปลาทูแล้วก็กุ้งนะฮะก็ช่วงน้ำแห้งนี้ปลาจะกินไหม ต้องมาลองดูนะ ไว้ข้างบนนี่ได้ ไม่ใช่ตรงซอกได้อยู่ ล่วงไหมเนี่ย
ไม่น่าร่วง
ฮะ
ไม่ร่วง ถ้าลมมีลม
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็ครบอุปกรณ์เตรียมครบทุกอย่าง แล้วก็คันใหญ่ผมก็ตีไปสองคันแล้วนะ บอกแล้วโคตรทรมานนะทุกคนน้ำแห้งเนาะ ก็คันนี้ก็คันพระเอกของผมนะ ก็ตกไว้เก่านะทุกคนนี่ครับ ใช้เหยื่อปลาทูผูปลาทูนะฮะ ใช้เบ็ดตัวเดียวเนาะ ก็จะลงไปตีข้างล่างนะฮะพอดี ตรงนี้น้ำแห้งนะทุกคน บอกเลยว่าอันตรายนะต้องระวังจริงๆนะเวลาเดินเนี่ย พยายามเหยียบที่ว่าให้แห้งเนาะทุกคน โอเค ที่ตก โอเคฮะ โอเคนี่น่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวขอตีตรงนี้แล้วกันนะไอ้เก่าเนาะ โอ้ไร เราขึ้นไปปักคันข้างบนนะทุกคน นี่ครับ โอเค แล้วก็ใส่ กระดิ่งนะเวลาปลาก็จะได้รู้ พอดีอยู่ผมก็อยู่ห่างจากคันเบ็ด คันใหญ่เนาะ โอเค ก็ปิดหน้าลอกให้หมดให้สุดเลยนะ ไม่เปิดหน้าลอกนะผม ไปให้หมดนะ โอเคทุกคนลุ้นกันนะฮะ ขันเบสนี่มีต่ออยู่นะ ไม่ใช่เบสละนี่ด้วย สองคันเลย เอายังไงพี่ เอาตะคันเลยพี่ ยังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ย โอ้นี่ก็ตอด เหมือนกับว่าปลาเข้ามาตอมเหยื่อสองคันเลยเนาะพร้อมกัน ยังไงยังไง ยังไงพี่ เอาสักคันนะ นั่นคันนี้คันนี้คันนี้ ปลาจะตอดว่า สักคันหนึ่งนะคันไหนก็ได้ ไหนล่ะ ตอดละหาย ไหนล่ะโอ้ มันจะเป็นลูกปลาเข้ามาตอมเหยื่อ โอ้โห เปลี่ยนเหยื่อกันทุกคน น่าจะตี 5แล้วมั้งตอนนี้ตี 5ยัง ตี 4กว่า ว้าว เหยื่อ เจอแต่หาง ไปอ่อยสากมา <laughs> โอเคมาลุ้นกันนะฮะ คันใหญ่สี่คันนี้เงียบกริบเลยโอ้ อยู่ครับอยู่ อยู่ไอ้สัก ไม่ใหญ่อะ ไม่ใหญ่ทุกคน ไซโล เปล่าวะ ยกแม่งเลย นี่ สัก ว้าว นี่ มาแล้วครับเต็มเลย เดี๋ยวมึง สักป๊อก สักฝูงเนี้ย ฮะ นี่ครับทุกคนไอ้ซาก ไซโลครับ <laughs> ว้าว ตัวนี้เป็นโหลนะ ในที่สุดก็ได้นะ ไอ้สักรุ่นนี้นะไอ้สักน่าจะสักฝุ่งนะสักฝุ่งน่าจะมีอะไรตัว ต้องมาลุ้นกันนะฮะ เดี๋ยวคนนี้ปีนเยอะกันนะฮะ โอเคทุกคน ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรทรมานกว่าจะได้ตีเบ็ด เพราะว่าน้ำมันลงไงต้องเดินลงไปใกล้ๆ ต้องระวังด้วยเนาะ ถือว่าปลาเริ่มกินแล้วนะทุกคน จอด โอเค เอา <laughs> ไฟดับเฉยบ้าเอ้ย ตีปุ๊บตอดปั๊บเลยนะมึงอะ แล้ววะเนี่ย น่าจะฝูงปลาเล็กเข้ามาตอมเหยื่อ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตกปลาอยู่สักพักใหญ่นะฮะ มาตั้งแต่ตี 3กว่าๆตอนนี้ก็ตี 4:30กับตี 5แล้วนะ ก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะทุกคนไอ้สักป๊อก คราวนี้ก็เมื่อกี้จะตอบไปทันทีนะแต่ไม่ได้ตัวฮะ คราวนี้นะผมตกไอ้เก่านะทุกคนนะใช้เหยื่อปลาทูนะฮะ วางว่ามีโอกาสลุ้นนะคันนี้ มีตอดมีตอดมีตอด ไอ้เก่าไอ้เก่าไอ้เก่า ไอ้เก่าตอดเปล่าวะ รอให้มันกลืนเลยนะทุกคน ก็ มันเป็นหัวปลาทูอะ ต่ออยู่ต่ออยู่ บอกลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ทัน <laughs> เจอของใหญ่เข้า อะไรอะ อะไรอะไอ้เก่าวะไม่ใช่ไอ้เก่า
ไม่ใช่เก่าปลาอะไรไม่
เริ่มเงียบแล้วเนาะ น้ำ นี่น้ำขึ้นใช่ไหมเนี่ย
น้ำขึ้น
ขึ้นช้ามากเลยน้ำเนี่ย โอเค เปลี่ยนเหยื่อคันไอ้เก่าแป๊บ <coughs> วันนี้ไอ้เก่าไม่กินเลยเฮ้ย เปลี่ยนที่อะไรไม่รู้อะ เดินลำบากจริงๆทุกคนต้องระวังให้มากๆอีกอย่างหนึ่งวันนี้ ผมไม่มีไฟฉายนะทุกคน ซื้อไม่ทันครับ ไม่อยู่ครับ โอ้ยังอยู่ครับ ใจเย็น ไอ้คุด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  ไอ้คุดไอ้คุด ระวังลงไป ไอ้คุดไอ้คุดคุด เอ๊ะเดี๋ยว ใส่เองใจป่ะ พอ ลุกขึ้นมา ไอ้คุด <laughs> เมื่อกี้นึกขาดมาตรงนี้แน่เลยกูว่า สวย ผลงานมีผลงาน เอาผ้า gripper จับไปนะ gripper พี่อยู่นั่น
ฮะ
gripper นั่นน่ะ เดี๋ยวเพิ่มมันหลุด gripper ไปไหนวะ gripper ไปไหนเอาอย่างนี้ อ่ะ gripper มันไม่หลุดไง
เออ
ล็อกปังไว้ ยังปล่อยนะเอาผ้าออกก่อนเดี๋ยว
ฟันมันคมมากเลย
โอเค นี่โอ้ครึ่งโลกว่าตัวนี้ สุดยอด
เออเส้นเอ็นไม่เป็นไร
โอ้ยคุดได้อยู่
ไม่โลแล้ว
เกือบโลนะ
ไม่ได้เกือบโลโลแล้ว
โลแล้ว เหมือนปลาจะอยู่ เข้ารูชิบหายแล้ว เออ โอ้ปลามันเข้ารู กินเข้ารูเฉย ตอนนี้ก็ฟ้าระเบิดแล้วนะทุกคน แหม ลมนิ่งดี วันนี้ก็ยังได้แค่แต้มเดียวเนาะไม่มีอะไรเพิ่มเลยคนละแต้ม โอ้ยฟ้าระเบิดแล้ว ยังไม่มากินอีกครึ่งแล้วเนี่ย เงียบเลยเนาะ <laughs> ตอนเช้าวันนี้เงียบเลยเนาะไม่มีตอดไม่มีแตะ อ๋ออะไรวะเนี่ย อุบเหรอ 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 เกิดอะไรขึ้นวะ เขารู้ ไอ้สักตัวโคตรใหญ่ ดูครับผลงานวันนี้ ไม่แห้วนะไม่แห้วนะ สุดยอด น้ำเช้าเนี่ยไม่กินเลยนะปลาวันนี้ ไม่มีอะไรเพิ่มเลย เงียบกริบ ตีลงไปในเงียบกริบ <laughs> แทนที่ว่าน้ำเช้าเนี่ยปลาจะกินดีนะแต่วันนี้ไม่มีตัวเลย กินในช่วงประมาณตี 5ใช่ไหมได้ตัวป่ะใช่ไหมใช่ป่ะตี 5ใช่ป่ะ ไอ้สักกินตี 5ประมาณตี 5 <coughs> ช่วงฟ้าระเบิดช่วงฟ้าเปิดไม่กินเลย จริงๆแล้วน้ำเช้านี่น่าโดนมากเลยพวกปลากระเบนอ่ะ โอ้ยเจ้าถิ่นมากันเยอะจังเยอะจังเลย โอ้ติดตั้งฮะ เหมือนเจ้าจะเอาของนะระวัง เจ้าจะเอาของอยู่นั่นนะ ไปกลับบ้านดีกว่าเรา โอ้โห ดึงไม่ขาดเลยจ้า วัดโธ่ เวลาปลากินได้แม่งนิดเดียวขาด พอติดยังไม่ขาด โอเคทุกคนวันนี้ขอเที่ยวกลับบ้านก่อนนะฮะเพราะเวลา 7:30กว่าแล้วนะ แดดออกแล้วฮะ ปลาคงจะไม่มีแล้ววันนี้